สวัสดีครับ ส่งงานลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น วี เอส อาร์ สิบ นะครับ วี เอส อาร์ สิบ ตัวไซมา แต่มาลงแปลงชุด Cnc ใส่ อ่า มีเก็บเสียงด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวสั้นท่อสั้น สามร้อย นะครับ ใส่ชุดปรับนอก Cnc ปรับนอก Cnc แล้วหมุนนะครับ หมุนด้านบนมันจะเห็นเลยนะแก๊ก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 นะอ่านะ อ่ายางอาร์ฮอป แต่ง ยิงแม่น test แล้วนะครับ มีคลิปไปดูทีหลังตอนหลังนะ ก็รางรางยกสูง Cnc นะครับรางสูง Cnc วัสดุก็อลอยแข็งนะครับเนี่ยครับ คันหลังฝาท้าย Cnc นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มันจะแหน่ไหม จะแนบสนิทติดกับโหนะอ่ากล่องไก Cnc ใกล้ สี่สิบห้า องศาเดิมนะครับ ปรับแต่งพวกเซียอย่างเดียว แล้วก็ชุดลูกสูบเดิมเลยด้วยซ้ำนะไม่ได้แบบแต่ดูดีนะครับว่าปืน เนี่ยครับเนี่ยนะ นั่นไม่ต้องดันนะครับปืนนะจะเป็นอย่างนี้ตลอด <laughs> เนี่ยไม่ต้องดัน แรงประมาณ ห้าร้อยนะครับอ่าสนใจแบบไหนที่ทำยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสไนเปอร์ที่ร้านมีครบทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ